สวัสดี FC จากช่อง YouTube เนี่ยนะครับผม นี่อัปเดตทุเรียนชุมพรนะ เห็นว่าปีนี้น้อย เป็นกันน้อยใช่ไหมโอ้เสียงนกเสียงกายามเย็นพอได้ฟังนะ นี่ดอกหางแย้บานแล้วนะครับ ผมก็จะลงคลิปเรื่อยๆนะ YouTube เดี๋ยวเราไปดูกันที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ช่วงอีกประมาณ1เดือน เราไปตัดทุเรียนโซนนู้น เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดู นี่ทางใต้ชุมพรก็ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็จะทิ้งไว้ให้ พ่อแกทำต่อนะครับ เพราะมันก็ไม่มีอะไรเยอะแล้ว ถ้าได้ฉีดยา ผมก็ต้องไปเป็นมือมีดมือตัด กับน้องก่อน นี่ ระยะนี้ อีก ประมาณ1เดือนก็ลูกประมาณเท่าปิงปองละ เท่าไข่ไก่ที่เขาเรียกกันนะ แล้วส่วนเรื่องหมวกเรื่องอะไรผมว่าปล่อยเขาตามธรรมชาติจะดีกว่านะ ถ้าเรามาแต่งเราแต่งพวกนี้ไม่ดีกว่าเลยนี่ เนี่ยระยะดอกช่อเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ดูพวกก้านพวกนี้ว่าน้ำก็พอไหม ถ้าน้ำเขาเยอะเขาจะทิ้งนะ เขาถือว่าเขาได้น้ำเขาจะทิ้งหมดเลยเนี่ย เขาก็จะหล่น แต่ถ้าน้ำเขาพอดีเขาก็จะเหลือ เนี่ยแต่งระยะห่าง ไอ้เรื่องปัด ดงปัดดอกถ้ามันแล้วแต่ แปลงไหนเขาว่างเขาปัดมันก็ปัดได้แหละ แต่มันไม่เหมือนเมื่อก่อนไงผมว่าถ้าทำแบบเมื่อก่อนมันตามธรรมชาติไง มัน ยังไงทุเรียนมันก็นี่อยู่แล้ว มันก็ติดอยู่แล้ว ไม่รู้นะแล้วแต่ความคิดเห็นนะแต่มาสมัยนี้แบบเขาเห่อกัน <laughs> หรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะ ว่ามันก็ดีกันคนละอย่างไง หลักๆแล้วนู่นอยู่ที่การแต่งช่อดอกการแต่งกิ่งการดูแลบำรุงรักษา ยาเขาพอไหมอาหารก็พอไหมประมาณนั้นมากกว่านะ เน้นเนี่ยดูใบ ชุดนี้เดี๋ยวเขาก็ทิ้งนี่เป็นสนิมเนี่ย เห็นไหม มันก็มีดอกหลงมาด้วย อัปเดตชุมพรนะผม ก่อนที่จะขึ้นจันทร์น่าจะช่วงมีนาพอดีแหละหลังจากมีนา พวกนี้ก็นับระยะเวลานับไว้ได้เลยว่ากี่วัน ไม่ได้พาไปดูอีกต้นหนึ่ง เยอะนะต้นเล็กข้างหน้านั้นก็มี มันก็คลายเองนะผมว่าหมวกอะ แล้วการให้น้ำดู น้ำเขาพอไม่พอดูเนี่ย จากดอกที่เขาปีกขึ้นมาเนี่ยด้านบนเห็นปะ ถ้าดอกเขาชี้มานี่น้ำน่าจะพอดีแล้วเนี่ย มันก็มีหลายเทคนิคมีหลายแบบดูจากก้านขั้วจาก ไอ้พวกนี้ เยอะแยะ หลายร้อยแปดวิธี ส่วนหมวกเขาก็หลุดเองนะผมว่านี่เห็นไหม บางแปลงก็ต้องมาเอาออกบางแปลงก็ไอ้นี่ ผมปล่อยตามปกตินะเจอบ้างก็หลุดออกบ้าง ประมาณนี้เห็นปะ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนการทำทุเรียนอย่างที่ผมบอกกันแหละเมื่อก่อนแบบ ไม่ได้วุ่นวายขนาดนี้ ให้ดูดอก เหลืองอร่ามเลยนะครับ ดูจากใบและต้นนี้ยอดพอดีแล้วยอดเขาไม่เดินต่อใบชุดนี้แก่ก็ไม่หล่น นอกจากเขาจะ แตกยอดใหม่ อันนี้ ต้นใหญ่ๆก็มี หลังจากชุดนี้ก็เดี๋ยวจะแต่งระยะ ช่อเนี่ย ความห่างของเขาเนี่ยที่ผมปาดออกเห็นปะ แล้วก็ปาดพวกนี้ออกเนี่ย แล้วเราก็ค่อยมาเลือกอีกทีหนึ่งนะเลือกอีกชุดหนึ่ง แล้วก็ออกพอประมาณกะว่าเขาเลี้ยงลูกเขารอดอ่ะถ้าเขาเลี้ยงลูกเขาไม่รอดเขาก็จะทิ้งหมดแหละ ผมชินกับการทำทวายมาไงทุเรียนตอนที่ไปอยู่ เขายาวอยู่ถ้ำสิงห์ อยู่กับป้านะไปเรียน ชินกับการทำทุเรียนทวาย แล้วพอมาทำทุเรียนฤดู มันก็การดูแลแตกต่างกันนะ เห็นไหมการทำทวายไม่ได้ขนาดนี้แต่ส่วนมากการทำทวายของเขาจะไปหนักเรื่อง การฉีดยาบำรุงรักษา ส่วนทวายนี่ใบต้องเป็นที่หนึ่งไงใบต้องทำให้ได้ถ้าใบทำไม่ได้ก็คือจบ อย่างอื่นไม่ต้องเลย ส่วนทุเรียนฤดูก็มีเนี่ยแหละที่ผมมาเห็นปีนี้แหละ มันก็มีการ ปัดดอกทำนั่นทำนี่มันก็ work อยู่มันก็สวยอยู่ ผมยังไม่มีไร่เป็นของตัวเองไงความแตกต่างมันเลยทำไม่ได้ อันนี้ก็เป็น ยังให้ ผู้ปกครองเขาทำอยู่นะครับ มันก็มีมาช่วยฉีดยาใส่ปุ๋ยบ้างเล็กๆน้อยๆ ก็จะประมาณนี้ ผมรอผมค่อยไปทำ สวนของตัวเองเดี๋ยวจะทำให้ดูว่า ไอ้นี่มันยังไง ผมก็ไม่ได้แบบขยัน <laughs> พูดตรงๆไม่ค่อยได้ขยันหรอกที่จะมาทำ แต่เรารู้เทคนิควิธีการทำไงแต่ส่วนมากจะไปเสียหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะ มาดูดอก ที่มันไปเสียเพราะว่าเราเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเราทิ้งเขาเลยไงสภาพต้นเขาจะเป็นแบบนี้เนี่ยต้นหน้าเนี่ยที่ตุยอยู่เนี่ย ไปดู พวกเชื้อราพวกมอดแมลงลง จับจองเลยถ้าหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเราดูแลเขาดีๆนะเนี่ยสภาพต้นเห็นไหม เขาจะไม่เป็นขนาดนี้ เนี่ยแล้วมาเอาทีหลังเนี่ยตายครับเนี่ยต้นเนี้ย ต่อให้แบบฝังเข็มก็ไม่รอดนะ โซนนู้นจะเยอะโซนนู้นอะที่ว่าต้นน้องเขาตุยนะครับผมแล้วผมก็ตัดยอดต้นนู้นต้นหนึ่งไกลๆเนาะ มองไม่เห็น ตัดยอดออกบ้างแล้ว เพื่อช่วยเขาไง ต้นริมคลองน่าจะรอดอยู่2ต้นที่ช่วยได้นะ แล้วก็ต้นด้านนู้นผมช่วยไม่ทันไงน้องเขาตุย น่าจะประมาณนั้นแหละปีนี้สำหรับน้ำก็ผมว่าพอนะเนี่ย ในห้วยหนองคลองบึงน้ำเราพออยู่ ดอกก็ประมาณนี้ครับ ใบรอชุดหลัง ก็ไม่มีอะไรเยอะนะสำหรับทุเรียนปีนี้ เดี๋ยวไปรอลุ้นดูที่จันทร์ว่าเขาทำสูตรไหนเราไปหาเรียนรู้เล็กๆน้อยๆแต่ว่าที่จะขึ้นไปตัดเนี่ย น่าจะเดือนมีนาพอดี ถัดจากเดือนนี้ถัดจากคลิปนี้ลงก็เดือนนับไปเลย จังหวัดจันทร์แต่เขามีหลายรุ่นไงทุเรียนเขา ของเรามีไซส์นี้ ของเราช่วงนี้ก็หางแย้นะครับ สภาพอากาศก็บางแปลงก็ออกบางแปลงก็ไม่ออก นี่ก็ถือว่าแน่นถือว่าเยอะนะเนี่ย ถือว่าแน่นถือว่าเยอะเลยแหละ ต้นนี้เยอะเกินนะผมว่าดอกเพราะว่าดูเนี่ยจากก้านจากอะไรถ้าเขาอ้วนสมบูรณ์ แสดงว่าพอเหมาะพอดีเหมือน ก้านเขาจะเขียวอะไรพวกเนี้ย แต่นี่ผมถือว่าหลุดง่ายนะเนี่ยไม่ต้องไม้นี่เนี่ยผมเอามือลูดเล่นๆเนี่ยเห็นไหม หลุดง่ายแล้วก็รอช่วงหางแย้ เนี่ย บางทีก็หางแย้เริ่ม แห้งเริ่มนี้ละ มาดูต้นนี้ สภาพ นี่ต้นนี้เขียว ถึงน้ำถึงอะไร อัตราการหล่นก็ไม่เยอะนะ พอประมาณ เป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็มีดอกที่ว่าบาน แล้วก็ ยังไม่บานก็มี ไม่สม่ำเสมอ คลิปนี้ก็จะลงยาวเนี่ยนะครับผม พาไปดูอีก ไปด้านนี้ดีกว่า นี่ผมมาปลูกช่วงมันมีปาล์มมีไอ้นี่เยอะไงมันก็เลยทุเรียนเลยไม่ได้เป็นร่องเป็นแถว เดี๋ยวรอพอชุดนี้โตก็น่าจะโละเขาออก โละพวกต้นไม้อื่นๆออกแล้วก็จะเอาแต่ทุเรียนหมดเลยแปลงนี้ ต้นนี้ก็ร่อยหลอนะครับ <laughs> แต่ดอกอ้วน นี่สภาพที่ว่าน้องอาการหนักที่ว่ามาทายา บางคนอาจจะเห็นคลิปใน TikTok แล้วนะ ต้นนี้ แผลเริ่มแห้งนะครับ ดอกโอเคอยู่ ดูทางด้านใบทางด้านราก ถ้าใบเขาไม่เศร้าไม่ตกก็ถือว่าโอเครอดอยู่แต่ไม่เปียกนะดูจากเนี่ย จากต้นเนี่ย เห็นไหมแห้งละ แล้วมีก้านยาวนี่ด้านนี้ก้านยาว ส่วนปลายตรงข้ามแถวนี้เป็นหมอนทองนะ เห็นไหม ดูก้านยาวนี่ ก้านยาวนี่ผมชอบที่ก้านสมบูรณ์มาก ดู แต่ละช่อนะ พี่บิ๊กเลยดู โอ้ก้านยาว ชุดแรกติดไปแล้วแต่ว่าหล่นก้านยาว ดูด้านบนครับ เห็นไหม ก็จะประมาณนี้ก้านยาวก็มีบาน บ้าง เป็นบางส่วน ส่วนหมอนผมว่าอันนี้ก็พอประมาณแล้วนี่ก็ถือว่าเยอะนะครับ มาถ่ายช่วงบรรยากาศยามเย็นพอดีนะ อาจจะมีแสงแดดอ่อนๆ แสงแดดอ่อนๆให้ชม ก็มีบานหล่นเรื่อยๆนะ สามารถกอได้นะครับคลิปนี้ใครไม่ ชมก็เลื่อนผ่านได้ ถือว่ามาผมเก็บไว้เป็นในนี่ไง เป็นแบบความทรงจำ เป็นคลิปเหมือนกับทำปีนี้ปีนี้ พอดีสร้างช่อง YouTube ใหม่นี่แหละ แต่ละปีแต่ละปี หญ้าก็ยังไม่ได้ตัดนะผม เป็นยันโคนเลย ดอก เป็นดอกคู่ก้านดอกที่ไม่สมบูรณ์เห็นไหม เนี่ย การเลี้ยงการรับการส่งอาหารเขาก็จะ ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่แต่ถ้าก้านดอกด้านล่างนี้ใหญ่ถือว่า work อยู่ ผมเห็นหลายคลิปมีการผ่าดอกผ่าอะไร แต่ละพื้นที่มันทำไม่เหมือนกัน บางแปลงก็ตกใจนะคนเพิ่งทำทุเรียนใหม่ด้านล่างนี่จะเหลือง เหลืองคือเขาจะบานพร้อมที่จะบานไงเนี่ย ตูดเขาจะแตก แล้วก็บาน ส่วนนี้ก็ติดแน่นอนครับติดแน่นอนเลย ส่วนลูกก็เราค่อยมาเลือกอีกทีหนึ่งค่อยมาคัดไซส์อีกทีหนึ่ง นี่แต่ที่สมควรแต่งคือแบบนี้นะครับเวลาเขา อยู่กันเยอะๆแล้วเขาจะเน่า คือการในเนี่ยดอกเขาสะสมแล้วมันจะเป็นราไง ผมก็จะเอาออกนิดหน่อยนี่ มันก็ไว้ประมาณนี้ก็ได้แล้วนี่ ดูระยะเห็นไหม ไว้ประมาณนี้ก็ได้แล้ว เพราะยังไงเดี๋ยวเราก็มาแต่งอีกทีหนึ่ง เขาไม่ค่อยเน้นหรอกเรื่องการไอ้เนี่ยส่วนมากจะ เน้นเรื่อง การเลี้ยงลูกการอะไรของกิ่งอ่ะ ผมก็พูดไม่ค่อยถูกเหมือนกันผมก็จะเอาออกประมาณนี้ ระยะห่างอ่ะที่เราจะไว้แต่ละกิ่งเขาสามารถเลี้ยงลูกเขาไหวไหม นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วระยะนี้ ถือว่า work อยู่ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะเดี๋ยวไปดูข้างบ้านอีกนิดหน่อย นี่แล้วก็มีต้นหน้านี้ที่เหมือนกับ ปีที่แล้ว โดนศึกหนักนะครับผมใบไม่ค่อยมี น้องก็เกือบตุย <laughs> นี่แล้วดูดอก ด้านบนก็โลออกหมดนะครับใบน้อย ตัวล่างนี้ยังไม่บาน นี่ก็ไว้ได้นะเนี่ยถ้าจะไว้นะ แต่ปกติเราไม่ค่อยสมควรไว้เท่าไหร่เพราะว่าน้องใบไม่มีนะครับ ดอกแข็งโป๊กเลย สมบูรณ์ดอกสมบูรณ์ผมว่าดูก้านนี่ปกติก้านมันต้องแบบนี้เลยถ้าทุเรียนสมบูรณ์นะนี่ เห็นไหม อันนี้ก้านสมบูรณ์ เพราะอาหารส่วนน้อยไงที่จะไปเลี้ยงใบไงเห็นว่าใบเขาไม่มี อาหารส่วนน้อยเขาก็จะมาเลี้ยงลูกเนี่ย ต้นนี้ก็ไว้นะครับผมรอดนี่ก็รอดไม่ตุยอ่ะ ผมขึ้นตัดด้านบนเลยไง ช่วงนี้กำลังบานเลยกำลังสวยเลยเนี่ยก้านใหญ่ๆนี่เนี่ยเห็นไหม ไซส์นี่ นี่นะครับ ลูกนี้สมบูรณ์ไม่ต้องห่วง เนี่ยเราก็มาเลือกอีกทีหนึ่ง แต่ไอ้ที่มันบงมันเบี้ยวนะครับผมเบี้ยวตั้งแต่ช่วงไซส์นี้เลยที่ลูกไม่ขนาดไม่สวยนี่เห็นไหม กล้องไม่โฟกัสนะเดี๋ยว นะกล้องไม่โฟกัส นี่ เห็นไหมไซส์นี่ นี่ ลูกเขาจะแบบไม่ได้ขนาดไม่ได้ไซส์ประมาณนี้เลย ผมก็ตัดไม่ถนัดด้วย ก็จะประมาณนี้แหละ มีบริเวณมุมนู้น ก็มีหนึ่งต้นถ้าต้นไหนที่ดูแล้วเขาไม่รอดเขาจะตุยเราพยายามไว้แขนงเขานะ นี่ไว้แขนงแบบเนี้ยเนี่ย เพื่อเขาให้เขาช่วยก่อนไงช่วยในการ เลี้ยงต้นเลี้ยงอะไรเนี่ยใบดึงอาหารมาเลี้ยงต้นได้ถ้าว่าเราเอาออกโล่งหมดเขาก็ ตุยแน่แหละ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่ช่วยไว้ในการตัดด้านบนนะครับ ส่วนด้านนี้แตกใบอ่อนต้นนี้ ก็จะประมาณนี้ต้นเล็กๆนั่นก็เป็นนะครับเนี่ยด้านหน้านู่น ออกดอก แต่บานไม่พร้อมกัน บานไม่พร้อมกัน มีชุดแรกชุดหนึ่งชุดสองชุดสาม ต้นนี้ก็เยอะต้นนี้ถือว่าแน่นเลยครับ แต่ต้นที่สั่งลาแน่นี่นะจำไว้นะตั้งต้นมะพร้าวต้นนี้ ปีนี้เป็นลูกปีหน้าตุยแน่นอนครับ 1,000,000% เนี่ยต้นเนี้ย คอยดูเลย <laughs> เขาทิ้งแน่ผมสังเกตผมดูแล้ว ไม่รอดถ้าสมมุติว่าเอาลูกไว้อะต้นนั้นอะ ตุยนะครับเดี๋ยวคอยดูในคลิปนะย้อนคลิปดู เนี่ยต้นเนี้ยข้างต้นมะพร้าวเนี่ยต้นหน้าเนี่ย ต้นนี้แหละ เพราะว่าด้านบนน่ะดูปลายใบอ่ะเห็นไหม เดี๋ยวไปดูใกล้ๆดีกว่า เนี่ยต้นนี้ สภาพต้นเขาแบบเปื่อยหมดแล้วด้านบนดูดอก เห็นไหม รักษาทายาก็ ไม่รอดครับนอกจากจะตัดช่วงนี้ นี่ช่วงที่เป็นแขนง สละท่อนบนออกถ้าไม่นั้นสภาพต้นเขาจะทิ้งต้นแน่ครับ เขาเป็นลูกแล้วเขาทิ้งต้นใบล่างถือว่าโอเคแล้วเนี่ยเห็นปะ ใบล่างสวยอยู่ ต้นนู้นไม่มีปัญหาหรอกต้นข้างนั่นแหละแต่เนี่ยต้นที่มีปัญหา สภาพใบชุดล่างแต่ใบชุดบนที่แตกใหม่ครับ เนี่ยดู ปลายกิ่ง ท่อน้ำเลี้ยงเขาเหมือนกับเสียหายไปแล้วด้านบนเห็นปะ เป็นเหมือนก้านไม้กวาดถึงว่าแตกใบใหม่แบบนี้เขาก็ทิ้งเขาจะทิ้งต้นเดี๋ยวอะ เดี๋ยวจะเหลืองหมดเลย นอกจากเราจะแบบเอาชุดบนทิ้งหมดเลยครับแล้วก็ตัด ถึงจะรอด ซีกหนึ่งพอเลี้ยงลูกหนักๆก็ลำต้นไม่รอดนะครับ ท่อน้ำเลี้ยงเขาอักเสบอยู่แล้วปลายกิ่งก็เลี้ยวก้านไม้กวาด ใบชุดใหม่เนี่ยแตกมาปั๊บ พอเป็นลูกเสร็จตัดลูกเสร็จตุยครับเหมือนต้นนู้นอ่ะ ก็จะประมาณนี้คลิปนี้ไม่มีอะไรเยอะนะครับเอามา ลงใน YouTube อัปเดต YouTube ไว้ เก็บชั่วโมงได้ ผมก็เรื่อยๆเดี๋ยวรอไปชม ไปเจอกันที่จังหวัดจันทร์นะครับ จันทบุรี บางคนเขาก็ปาดดอกผ่าดอก เนี่ยผ่าช่วงเนี้ย เราจะลองดูหน่อยเดี๋ยวผ่าให้ดู